โอเค ในคลิปนี้ผมจะพามาดูวิธีแก้ปัญหาหลายปัญหาเลยที่ผมเจอแล้วก็คนเล่นเกม gta Online เนี่ยเจอกันบ่อยมากๆ ถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือสาเหตุที่ผมทำคลิปนี้เนี่ยผมจะได้ไม่ต้องพูดซ้ำบ่อยๆ แล้วก็หวังว่าจะได้เข้าใจตรงกันสักที เอาเป็นว่าไม่ชักช้าเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยสำหรับอย่างแรกก็คือวิธีการย้ายสถานที่ตั้งธุรกิจต่างๆ อย่างเช่น ธุรกิจบังเกอร์ อย่างแรกเนี่ยเราต้องทำให้ทุกอย่างที่อยู่ในธุรกิจนั้นมันเหลือศูนย์ทั้งหมด อย่างเช่น supply แล้วก็ผลผลิตไอ้พวกเนี้ยต้องให้เหลือศูนย์ทั้งหมดต้องไม่มีตัวเงินเหลือเลยนะ พอเหลือศูนย์แล้วเนี่ยแล้วก็เข้าไปซื้อไอ้สถานที่ที่เราอยากจะเปลี่ยนหรือว่าที่เราต้องการเนี่ยเหมือนกับตอนที่เราซื้อครั้งแรกเลย ตัวอย่างเช่น ตอนแรกเนี่ยเราซื้อจุดที่มันอยู่จุดตั้งธุรกิจเนี่ยอยู่บนสุด map เลยใช่ไหมมันก็จะอยู่ไกลเมืองหน่อยเราอยากจะย้ายมาตรงที่มันใกล้เมืองก็ให้เข้าไปซื้อตรงที่มันอยู่ใกล้เมืองนั่นแหละง่ายๆนะเหมือนกับซื้อตอนแรกอย่างที่ผมบอก ต่อมาคนที่มี ดี แอล ซี Criminal Enterprise ใน gta Online เนี่ยหลังจากที่เรามีแล้วเราจำเป็นจะต้องเข้าไปรับของในเว็บบนโทรศัพท์ในเกมอีกที อย่างเช่น รถที่มันอยู่ใน ดี แอล ซี เนี่ยมีคันหนึ่งชื่อว่า Turismo R แล้วก็เข้าไปรับคันนี้ได้ที่เว็บ Legendary Motorsport จะมีรถคันนั้นอยู่ให้เราซื้อนะ แต่หลังจากที่เรามี ดี แอล ซี เนี่ยมันจะเป็นราคาฟรีแทน แต่เราก็ยังต้องกดซื้อมาอยู่นะ ก็ต้องกดซื้อที่ราคาฟรีแหละ พอกดแล้วก็ต้องเลือกที่จอดรถของคันนั้นให้เรียบร้อย แล้วก็ไอ้ ดี แอล ซี เนี่ยเราสามารถซื้อที่หลังก็ได้ หมายความว่าจะเล่นไปก่อนก็ได้เวลร้อยเวลสองร้อยอะไรอย่างนี้ ไม่มีปัญหาอะไร ต่อมาโหมด free roam ที่ผมเคยพูดถึงบ่อยๆคำว่า free roam free roam อะไรเนี่ย มันก็คือโหมดปกติที่เราไม่ได้ทำอะไร ไม่มีภารกิจอะไร แค่ออกมาขับรถเล่นใน map มาเดินเล่นใน map เฉยๆ ในโหมดออนไลน์นะ ไม่ได้ทำ heist หรือทำธุรกิจหรือทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าถ้าเราทำพวกงานพวกภารกิจเนี่ย มันก็จะไม่ใช่ free roam แล้วไอ้คำว่าฟรีในที่นี้สามารถแปลเป็นไทยได้อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นคำว่าว่างงาน แล้วก็ต้องทำตัวให้ว่างเข้าไว้ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราจะอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้นะ มันก็ได้ free roam เหมือนกัน แต่ผมแนะนำว่าให้พยายามอยู่ในเซิร์ฟที่มีเราคนเดียวดีกว่า อย่างเช่นเซิร์ฟ Invite Only อยู่เซิร์ฟหลายคน เช่นเซิร์ฟ Public อะไรอย่างเงี้ย เกมมันจะชอบยัดภารกิจให้เราทำ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่อมาอันนี้มีคนเจอบ่อยมากก็คือปัญหาเซิร์ฟเวอร์ของเกมเข้าเกมไม่ได้ เกมมันกากอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็วิธีแก้ที่ผมแนะนำเนี่ยให้เรารีเซ็ตเราเตอร์อินเทอร์เน็ตของเราสัก สองสาม รอบก็ได้ หรือถ้ายังไม่หายก็รีเซ็ตไปเรื่อยๆอ่ะ <laughs> ถ้ารีเซ็ตจนมือหงิกแล้วเกมมันยังไม่หายเนี่ยผมก็แนะนำให้ลบไอ้เจ้า Rockstar Launcher ออก เพราะว่าบางทีมัน update มัน error หรือไม่ก็ลบเกมลงใหม่เลย แล้วถ้าเกิดว่าลองทำทั้งหมดแล้วมันยังดันไม่หายเนี่ยผมก็แนะนำให้รอเล่นมันอื่นเลย เพราะว่าบางที มันมีคนเข้าไปเล่นในเกมนี้เยอะแล้วแบบเซิร์ฟเวอร์มันแย่งสล็อตที่กันนะ มันก็ไม่มีที่ให้เราเข้าไปเล่น ก็แนะนำอดทนนิดนึงนะเล่นเกมนี้ต่อมาถ้าเกิดว่าเราเจอหน้าจอที่มีข้อความเตือนแบบนี้ขึ้นอย่าเพิ่งตกใจว่าเราโดนแบนหรือว่าอะไรแบบนั้น เฉพาะสองรูปนี้นะคือโดนแบนที่ผมโชว์ให้ดู รูปที่หนึ่งเนี่ยจะมีวันที่มันจะบอกอยู่ว่าเราจะปลดแบนวันไหน แต่ว่าก็โดนรีเซ็ตตัวละครด้วยนะ ส่วนรูปที่สองเนี่ยมันจะตรงๆเลย มีคำว่าแบนอยู่เลยในประโยคนั้น ให้เราลองอ่านดูก่อนนะ อย่าเพิ่งตกใจ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่แบนละ แค่เซิร์ฟเกมมันกากเฉยๆ ต่อมาปัญหาแฮกเกอร์นี่แก้ยากนะ แก้ไม่หายขาดสักที ณ ตอนนี้นะมันมีการอัปเกรดแล้วก็มีความอันตรายมากขึ้นกว่าเดิมนะพวกแฮกเกอร์เนี่ย เมื่อก่อนผมจะแนะนำให้เราย้ายเซิร์ฟไปเล่นเซิร์ฟอื่น แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วนะ ที่ผมจะแนะนำก็คือให้เราเลิกเล่น Public ไปเลย เหมือนกับที่ผมไม่ได้เข้า Public มานานแล้ว เพราะว่าเวลาเข้าเซิร์ฟนี้ทีไรมันยากอะที่จะไม่เจอพวกแฮกเกอร์หรือว่าคนที่ใช้ mod อะไรแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งมีคนเล่นหลายคนโดนแบนแบบไม่รู้ตัว เพราะว่าเราเข้าไปเล่นเซิร์ฟที่มันมีพวกแฮกเกอร์พวกอะไรอย่างนี้แหละ หมายความว่าถึงเราจะไม่ได้ใช้ mod หรือเราไม่ใช่คนแฮกเอง แต่ถ้าเราไปเล่นในเซิร์ฟที่มันมีแฮกเกอร์หรือว่ามีคนแฮกอยู่เนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะโดนแบนไปกับเขาด้วยแบบไม่รู้ตัวเลยก็ได้ ผมก็แนะนำให้เล่นพวกเซิร์ฟ Invite Only ไปจะดีกว่านะช่วงนี้ ถ้าเราเล่นบน พี ซี นะ แต่ว่าถ้าเป็นในคอนโซลอย่าง พี สี่ พี ห้า อะไรเงี้ยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก ต่อมาถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมนี้แล้วเจอปัญหาในเกม อย่างเช่นตอนทำภารกิจหรือว่ากำลังทำธุรกิจอยู่แล้วเจอเหตุการณ์แปลกๆที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ย ก็ให้สังเกตอ่านข้อความที่เกมมันโชว์ด้านล่างหรือด้านบนว่าเขาให้ทำอะไรในภารกิจนี้ เพราะว่าบางทีเนี่ยเกมมันไม่มีจุดโชว์ ไม่มีจุดสีเหลืองหรือจุดสีแดงให้เราไปทำอะไรเลยนะ เราต้องอ่านข้อความภาษาอังกฤษแล้วแปลเอาเอง ตัวอย่างเช่น กรณีการใช้แอป Traxify ใน Heist หนึ่งของ Heist Lester จะมีอยู่ภารกิจหนึ่งมันไม่มีจุดบอกให้เราไปไหน หรือว่าให้เราทำอะไรสักอย่าง แต่เราต้องดูข้อความที่เกมมันบอกว่าให้เราใช้แอป Traxify บนมือถือของเรา เราก็ต้องเปิดมือถือมาแล้วก็เข้าไปที่แอปตรงมุมล่างขวา อันนี้ผมโดนถามบ่อยมาก เพราะว่ามีหลายคนที่เขาอาจจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก หรือว่าเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร อันนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับข้อต่อมาเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเราอยากติดต่อทีมงานของเกมนี้เราสามารถทำได้ฮะเช่นเนี่ยจะไปแจ้งปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ Rockstar Game Support เราสามารถแจ้งได้หลายเรื่องเลยเกี่ยวกับเกม gta Online ยกเว้นเรื่องเดียวก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับการแบนตัวละคร เพราะเขาไม่รับปลดแบนทุกกรณีเลย มีคนเคยส่งเรื่องไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ผล และเวลาเขียนเนี่ยเราก็ต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ เพราะว่าเขาเป็นทีมงานของต่างประเทศ เขาจะตอบเป็นภาษาอังกฤษด้วย ก็แปลว่าเวลาจะคุยโต้ตอบกับทีมงานเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษระดับหนึ่งแหละต่อมาอันนี้ เจ พี คืออะไร ถ้าเราเคยเล่นเกม จี ที เอ Online แล้วจะเห็นคำว่า เจ พี ตรงชื่อเราเวลาอยู่ในเซิร์ฟ จริงๆแล้วคำว่า เจ พี มันย่อมาจาก Job Point หรือว่าแต้มที่เราได้จากการทำภารกิจต่างๆ เช่นภารกิจ Heist แล้วก็เล่นพวก Adversary Mode ในเกมนี้ ยกเว้นพวกธุรกิจเนี่ยมันจะไม่มีค่า เจ พี ก็ไอ้ค่า เจ พี เนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์อะไรอะเอาง่ายๆ ก็แค่เอาไว้อวดนะว่าเราออนไลน์เกมนี้มานานแล้วหลายชั่วโมงแล้วเล่นไปหลาย quest แล้วก็เลยมีค่า เจ พี เยอะ เป็นเหมือนระบบที่ถูกลืมแล้วก็ถูกเมิน มันไม่มีค่าอะไรเลยสักนิด น่าสงสารนะ ต่อมาวิธีการเข้าค่ายทหารแบบไม่ติดดาว ขั้นแรกเนี่ยให้เราซื้อโรงเก็บเครื่องบินที่อยู่ในค่ายทหาร พอเราซื้อแล้วเนี่ยก็เข้าไปเดินเล่นวิ่งในนั้นได้เลย เหมือนกับเราเป็นเจ้าของโรงเก็บเครื่องบินนะทหารมันก็เลยว่าเออเออจะทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเราทำผิดกฎหมายมันก็ยังติดดาวอยู่นะก็โดนรถถังยิงได้อยู่ อันนี้สำหรับวิธีการ save ชุดดำน้ำเอาไว้ใช้ในภารกิจ heist เรือดำน้ำจริงๆมันคือการ save ชุดเอาไว้ใช้เนี่ยแหละ วิธีการทำก็คือให้เราไปที่ร้านเสื้อร้านไหนก็ได้ แล้วก็เดินตรงไปที่เคาน์เตอร์คนขาย เสร็จแล้วก็เลือกหมวดชุดสกูบ้าหรือว่าชุดดำน้ำแล้วก็เลือกเลยว่าเราชอบอันไหนก็กดซื้อมา พอหลังจากที่ซื้อมาแล้วเนี่ยก็ให้เข้าตามที่เห็นในคลิปเลยนะ มันมีหลายขั้นตอนนิดนึง แต่ว่าเนี่ยผมทำให้ดูแล้ว มันเป็นขั้นตอนการ save ชุดแบบ custom เอาไว้ใช้ทีหลัง และหลังจากที่เรา save เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาเราจะใช้นะ ก็กดเข้าไปที่ Interaction Menu หรือว่าผมที่ผมเรียกปุ่ม M มาแหละ แล้วก็เลือกไปที่หมวด Style แล้วก็เลื่อนตามที่เห็นในวิดีโอเลย ก็จะเห็นว่ามีชุดหรือว่าเสื้อผ้าที่เรา save ไว้ให้กดใช้ พอเลือกเสร็จแล้วก็กด Enter ด้วยนะ มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นชุดตามที่เรา save เอาไว้เลย ให้ใช้ตามสะดวกหรือว่าตามเรื่องของเราอะจะใช้ตอนไหนก็แล้วแต่ ต่อมาไอ้ที่ตัดเหล็กในภารกิจ heist เรือดำน้ำวิธีการปลดล็อกนะ เราต้องไปเล่นในภารกิจ Scope แล้วก็ไปที่ท่อระบายน้ำในบริเวณหลังบ้านที่เราไปปล้นเนี่ย แค่เราว่ายน้ำเข้าไปใกล้ๆตรงนั้น หรือว่าว่ายให้ชนกรงเหล็กไปเลยก็ได้เพื่อความชัวร์นะเราก็จะปลดล็อกที่ตัดเหล็กมาให้ใช้ได้แล้ว และนอกจากจะได้ที่ตัดเหล็กเนี่ยก็ได้ทางหนีแล้วก็ทางเข้าตรงท่อระบายน้ำด้วยนะ ซึ่งเป็นทางที่ผมใช้อยู่เนี่ยถือว่าดีมากๆเลย ต่อมาการทำ hard mode ถ้าจะให้บอกเป็นภาษาง่ายๆเลยก็คือหลังจากที่เราเล่นภารกิจ final heist เรือดำน้ำนี้เสร็จเนี่ยก็ให้รีบเข้าไปที่เรือดำน้ำแล้วก็ไปยืนรอตรงหน้าจอเพื่อเริ่มทำ heist อีกรอบนึงเลย แล้วก็รอกด set up จ่ายเงิน สองหมื่นห้าพัน เพื่อเริ่มทำ heist อีกรอบนึงแบบทันทีอ่ะถ้าเกิดว่าเราทำถูกเนี่ยหลังจากเล่น heist มามายืนรอเรือดำน้ำสัก ห้าหรือสิบ นาทีแล้ว และจ่ายเงินเริ่ม set up เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีเขียนบอกอยู่ว่าเป็น hard mode ละง่ายๆ แค่นั้นน่ะ จริงๆเกมเนี่ยมันให้เวลาเรามา สี่สิบแปด นาที หลังจากที่เราทำ heist ล่าสุดเสร็จไปนะ แต่ผมว่าเนี่ยพอเล่นเสร็จก็ รีบๆเข้าเรือดำน้ำไปรอ set up เลยแหละ ปล่อยไว้เดี๋ยวเราจะลืมเอาทีหลัง พอทำได้แล้วเนี่ย ก็เก็บไว้เล่นวันอื่นก็ได้ ไม่ต้องรีบเล่นเลย เพราะว่าพอจ่ายเงินค่า set up เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ hard mode งี้ไปเรื่อยๆแหละ ไม่ได้เปลี่ยนเป็น normal mode หรอก ขอแค่พอจบ heist นี้เสร็จปุ๊บก็ให้รีบมา set up แบบอย่างว่องไวอีกทีนึงเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหากับปุ่มบ่อย ไม่รู้ว่าปุ่มไหนกดเป็นอะไรเนี่ย ผมก็แนะนำวิธีการตั้งปุ่ม keybind ให้เข้าตามนี้เลยที่เห็นในคลิปง่ายๆ ใครที่มีปัญหาปุ่มเพี้ยนจู่ๆกดไม่ติด หรือว่าเคยกดติด แต่ตอนนี้กดไม่ติด ก็ให้เข้าไป reset ตามที่เห็นนี้ ส่วนการแก้ปัญหาเปลี่ยนปุ่ม Page Up สำหรับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กนะ แล้วแบบบางคนเขาไม่มีปุ่ม Page Up หรือว่าปุ่ม Page Up กดไม่ได้เนี่ย อันนี้เป็นปัญหาที่แบบว่า niche มากๆ <laughs> เป็นปัญหาที่ไม่ค่อยมีใครเจอกัน ผมก็แนะนำให้เราซื้อคีย์บอร์ดแยกต่างหากไปเลย แล้วก็เอามาเสียบกับโน้ตบุ๊กของเรา หรือไม่ก็ไปซื้อพวกจอย Xbox มาเล่นก็ได้นะ เพราะว่าปัญหานี้มันแก้ในเกมไม่ได้อะณตอนนี้เขายังไม่ได้ update พวก keybind เปลี่ยนปุ่ม Page Up มา เท่าที่ผมเห็นนะ ต่อมาสำหรับรถ เอ็ม โอ ซี แล้วก็รถเทอราไบต์หรือว่าเครื่องบิน Avenger เนี่ย ตอนนี้มันยังขายไม่ได้นะ หมายความว่าใครที่คิดจะซื้อเนี่ย คิดดีๆก่อนนะ ดู review เยอะๆ แล้วก็แบบก่อนจะตัดสินใจก่อนจะจ่ายตังค์ไปเนี่ย ดูก่อนว่าเราจะเอามาทำอะไร เราได้ใช้เยอะแค่ไหน ก็ขอฝากไว้อีกเรื่องนึงด้วยแล้วกัน ต่อมารถบางคันในเกมเนี่ย ไม่สามารถขายในร้านแต่งหรือว่า Los Santos Custom หมายความว่ารถบางคันเราเอาเข้าไปแต่งในร้านนั้นไม่ได้เลยด้วยซ้ำอะเนาะ อย่างเช่นรถ Oppressor Mark สอง ซึ่งไอ้มอเตอร์ไซค์บิน Mark สอง คันนี้เนี่ย ถ้าเราอยากจะขายเราต้องเข้าไปขายในเทราไบต์หมายความว่าถ้าเรายังไม่มีรถเทราไบต์เนี่ยมันก็ขายไม่ได้ หมายความว่าถ้าเราจะขายรถเราก็ต้องซื้อรถมาก่อน เออ ส่วนเครื่องบินไฮดรากับพวกเครื่องบินเลเซอร์เนี่ยที่มันเรียกจากเพกาซัสทั้งหลายนะ มันจะขายไม่ได้เลย ไม่มีสิทธิ์ขาย ถึงจะเอาไปจอดในโรงเก็บเครื่องบินได้ แล้วก็ลบออกจากโรงเก็บได้ก็จริง แต่เราไม่ได้เงินคืนอะไร มันก็โทรเรียกจากเพกาซัสได้อยู่ดี หมายความว่าเหมือนเดิมอะจะซื้อคิดดูดีๆก่อน ซึ่งจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในวันหนึ่งเขาอาจจะ update มาให้เราสามารถขายได้นะ พวกไฮด้าพวกอะไรเงี้ย แต่ว่าณตอนนี้ที่ผมทำคลิปนี้มันยังขายไม่ได้ ถือว่าเข้าใจตามนี้ ต่อมาอีกปัญหาหนึ่งก็คือพวกรถ Lunar สองพัน กับรถ Lamborghini รถพวกรถแปลกๆ ไม่ใช่รถแบบธรรมดาทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่พอเราซื้อมาแล้วมันจะไม่ได้เก็บในโรงเก็บรถธรรมดา มันจะอยู่ในโรงเก็บธุรกิจส่งรถ วิธีการหารถพวกนี้ก็ให้เข้าไปที่โรงเก็บหรือว่าที่เราทำธุรกิจส่งรถเนี่ย แล้วก็เดินไปที่ประตูลับมันจะมีห้องซ่อนอยู่ พอลงไปชั้นล่างก็จะเจอกับรถที่เราซื้อมาพวกแลมบากี้อะไรตามนี้แหละ ถ้าจะใช้ก็ขึ้นไปบนรถแล้วก็ขับออกไปเลยง่ายๆ มาดูอีกปัญหาหนึ่ง อันนี้เป็นปัญหาโลกแตกเลยนะ แล้วก็ผมเนี่ยจะไม่รู้วิธีการแก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันอ่ะ มันก็คือปัญหาหารถไม่เจอนี่แหละ ลืมว่าจอดไว้ไหน หรือว่าซื้ออะไรมาบางทีชื่อรถยังไม่รู้เลยนะ แล้วมาถามผม ผมก็ไม่รู้จะแก้ให้ยังไงนะ เอาเป็นว่าง่ายๆเลย ให้เราเช็คในแมปดีๆก่อนว่ารถของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เราเรียกมาแล้วเราไปจอดตรงไหนใน map อยู่หรือเปล่า ถ้ามันยังอยู่ใน map เนี่ยก็ให้เดินทางแล้วก็ไปเอารถคันนั้นมา ถ้าเช็คใน map แล้วมันไม่มีก็ให้โทรหาคนที่ชื่อว่า mechanic พอโทรหาเสร็จแล้วก็เช็ครายชื่อในโรงรถเราเลยว่าไอ้รถคันนี้มันไปจอดมันไปหลงอยู่ในโรงรถอื่นไหม แล้วถ้าเกิดว่าค้นใน mechanic ไม่เจอ ก็ให้โทรหา Mors Mutual มันจะเป็นการโทรเรียกประกันนั่นแหละ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะโดนคนอื่นยิงแล้วมันพังอยู่ก็เป็นได้ ถ้าเจอก็กดเสียตังค์หรือว่ากดเคลมกดซ่อมมา ถ้ายังไม่เจอเนี่ยก็ให้โทรเรียกเพกาซัสหรือถ้ายังไม่เจออีกเนี่ยก็ให้โทรหา Assistant เพราะว่าบางทีรถของเราอาจจะโดนตำรวจมันยึดอยู่ก็เป็นได้ หรือถ้ายังไม่เจออีกเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็น bug หรือว่ายอมแพ้ซะเถอะรถมันหายไปแล้วแหละ พูดถึงเรื่อง mechanic นะ ปัญหาต่อมาคือการโทรหา mechanic ไม่ติด ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเวลามีคนเป็นกันนะนะก็คือเขาอยู่ในป่ากัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอาง่ายๆเลยเราก็ต้องออกจากป่าก่อน เพราะว่าบางทีเนี่ยเกมมันไม่ให้เราเรียกตอนเราอยู่ในป่า ก็ต้องไปหาตรงถนนที่มันมีรถวิ่ง ถึงจะโทร mechanic ติด หรือในบางกรณีนะเกมมันจะไม่ให้เราโทรหาหรือว่าไม่ให้เรียก mechanic เลย เพราะว่ามันอาจจะโกงไปอย่างเช่นตอนทำ heist แล้วก็ทำ heist เสร็จก่อนถึงจะเรียกได้ เพราะว่ามันไม่ให้เรียกอะต่อมาอีกปัญหาหนึ่งเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะ เพราะว่าส่วนตัวผมก็เคยเจอบ่อยเหมือนกัน โดยเฉพาะคนที่อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีเนี่ยจะเจอบ่อยมาก นั่นคือปัญหา saving fail มันก็จะเป็นข้อความที่ขึ้นเตือนเราขณะที่เรากำลังเล่นเกม gta Online อยู่ แล้วบอกว่าตัดขาดการเชื่อมต่อจากอินเทอร์เน็ต หรือว่าเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาอะไรเงี้ย ก็จะมีคำว่า saving fail ขึ้น เวลาเราเติม supply ในธุรกิจแล้ว supply จะไม่ขึ้น เวลาซื้อรถจะซื้อไม่ได้ แล้วเวลาทำ quest เนี่ยไปถึงจุดเหลืองแล้วหรือว่าทำ quest เสร็จแล้วเนี่ยบางที quest ไม่ผ่านแล้วก็ไม่ได้เงิน แล้วก็ปัญหาอีกเป็นร้อยเป็นพันนะส่วนใหญ่จะเกิดจาก saving fail ตรงนี้แหละ ถ้าเกิดว่าเราเจออะไรแปลกๆ อย่างเช่นเล่น quest แล้วไม่ผ่านอะไรเงี้ยแล้วเห็นว่าเอ้ยมีคำว่า saving fail ขึ้นว่ะวิธีแก้เนี่ยก็แนะนำให้เช็คอินเทอร์เน็ตของเราก่อนว่าเน็ตมันยังอยู่กับเราหรือเปล่า ถ้าเน็ตมันยังอยู่เนี่ยก็ให้เราแกล้งออกจากเกมกดเนี่ยกดมันก็ออกจากเกมเลย exit เกมแต่ว่าอย่าไปกด yes นะอย่าออกจริงๆ พอมันมีให้ตอบ yes กับ no เนี่ยให้เราตอบ no ไปแล้วก็กลับมาเล่นปกติ ถ้าเกิดว่าเราทำถูกหรือว่ามันไม่มีปัญหาอะไรกับอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยก็ถือว่าหายปกติไม่มีคำว่า saving fail แล้ว ต่อมาสำหรับวิธีการส่งเงินให้เพื่อนในโหมดออนไลน์นะตอนนี้นะมันยังไม่มีไม่มีการส่งเงินโดยตรง จะมีให้แต่ส่งอาวุธ แล้วก็ช่วยเพื่อนหาเงินอะไรแบบนี้ ผมแนะนำให้เราดูคลิปที่ผมเคยทำเอาไว้แล้ว ถ้าจะให้อธิบายนี่น่าจะยาว และต่อมาใช้ วี พี เอ็น เล่นเกมนี้ เสี่ยงโดนแบนไหม ผมต้องบอกว่ามันเป็นไปได้แต่เป็นไปได้ต่ำมากเลย แล้วก็ผมยังไม่เคยเห็นใครโดนแบนเพราะว่าการใช้ วี พี เอ็น มาก่อน ถ้าจะใช้เนี่ยผมก็แนะนำให้เราทำใจโดนแบนไว้ก่อนจะดีที่สุดนะ เวลาเกิดอะไรขึ้นมาจะได้ ไม่ต้องเสียใจอะไรมาก ต่อมาสำหรับคนที่ไม่รู้จักคำว่า interaction menu เพราะว่าผมพูดถึงบ่อยมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะ วิธีการกดเรียกใน พี ซี ก็คือกดปุ่ม M ส่วนพวกคอนโซลเนี่ยก็คือปุ่มตรงที่อยู่ทางด้านซ้ายอ่ะผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ ทั้ง Xbox แล้วก็ทั้ง พี เอส สี่ เลย กดปุ่มนั้นค้างมันก็จะมีไอ้เจ้า interaction menu เนี่ยโชว์ขึ้นมา ไอ้เจ้า interaction menu ตรงเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรอย่างหลักๆเลย เอาไว้สมัคร ซี อี โอ กดตรงคำว่า Secure Serve ถ้าเรามีตึก ซี อี โอ แล้ว แล้วก็เอาไว้ใช้เรียกยานพาหนะ เอาไว้ใช้เปลี่ยนชุด เอาไว้ใช้เติมกระสุนก็ได้ เอาไว้ใช้นู่นนี่นั่นได้หลายอย่างเลย สำคัญมากๆ ก็ถือว่าถ้าใครยังทำไม่เป็นเนี่ย ก็ผมสอนให้แล้วนะ เฮ้ย ก็เอาเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้งของปัญหาที่ผมเจอ แล้วก็ที่มีคนถามผมเข้ามาเนี่ย และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ แล้วเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปกันละ บ๊ายบาย